ว่าผมเป็นใคร ผมชื่อซีนะครับ วันนี้เราจะมาโปรโมทช่องของคุณ Excalibur Anime TV นะครับ หรือเพื่อนผมนะครับ ชื่อว่า พัดนะครับ เขาก็ ซับนำนะครับ 71 คนครับ แน่นอนครับ ผมจะต้องนำมันเหมือนกันครับ เราไปดูการแคสเกมของเขาดีกว่าครับ ขออภัยกับโฆษณานะครับ ขอเบาเสียงก่อนครับ
Yeah สวัสดีครับผมมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Excalibur Anime TV นะครับวันนี้มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Ghost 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 Burn หรือเปล่าไม่รู้นะครับ Night of Scarf ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมเล่นไปถึงด่านที่2แล้วนะครับ แต่ผมจะมาเริ่มเล่นด่านใหม่เลยนะครับ ครับท่านผู้ชม แค่ขอเวลาคักพัก
I don't want to scare you, but if you see or hear anything strange, hide.
โอ้เย่ มันคือเกมผีครับท่านผู้ชม คือว่าผมเล่นมาแล้วครับ ผมจะเซียนแล้วนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับท่านผู้ชม <laughs>
ก็ไปกดติดตามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ครับ ก็ ไปกดติดตามเขาเยอะๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย